สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัด วันนี้พามาดูเรื่องกล้วยกล้วยแต่ไม่กล้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นนี้นะคะ เป็นกล้วยนวล กล้วยนวลนี้เขาจะไม่มีหน่อนะคะ จะขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ตุ๊กสั่งเมล็ดกล้วยนวลมาเพาะทั้งหมด 2 รอบแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความตั้งใจเพาะใส่ถุงทำตามวิธีที่ดูในสื่อนะคะ ก็ทำตามแต่ว่าไม่ขึ้น แต่ว่ายังโชคดีที่ต้นนี้ที่ขึ้น เพราะว่าเราถอดใจไม่เอาแล้ว ก็เลยเทดินที่อยู่ในถุงเพาะกล้วยนวลนะคะ ไปรวมกันแล้วก็ปลูกใส่ในกระถางใหญ่ๆ ล้อรถยนต์นะคะ แล้วก็เอาบัวดินที่ชอกช้ำจากไก่เขี่ยมาอนุบาลไว้ ปรากฏว่า